คณิตเพิ่มเติมม.4 เรื่องตรรกศาสตร์ เฉลยแบบฝึกหัด 2.2 ข้อที่ 1 จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก 0 เป็นจำนวนนับ และ 6 เป็นจำนวนเต็ม ประพจน์ 2 ประพจน์นี้นำมาเชื่อมด้วยคำว่าและค่ะ 0 เป็นจำนวนนับ เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จค่ะ เพราะว่า 0 ไม่ใช่จำนวนนับ จำนวนนับจะเริ่มต้นจาก 1 2 3 ไปเรื่อยๆ 6 เป็นจำนวนเต็ม ประพจน์นี้เป็นจริงค่ะ ในเงื่อนไขของการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงเมื่อประพจน์ 2 ประพจน์นั้นเป็นจริงทั้งคู่เท่านั้น เมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จ ผลลัพธ์ของการเชื่อมนี้จึงเป็นเท็จค่ะ 9 ไม่เท่ากับ 10 หรือ 10 ไม่น้อยกว่า 9 2 ประพจน์นี้นำมาเชื่อมกันด้วยคำว่าหรือ 9 ไม่เท่ากับ 10 เป็นจริงค่ะ 10 ไม่น้อยกว่า 9 ก็เป็นจริงค่ะ ในการเชื่อมด้วยหรือจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า จะเป็นเท็จเมื่อทั้งสองพจน์เป็นเท็จเท่านั้น เมื่อสองพจน์นี้ไม่ได้เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ รูท2และลบ1เป็นจำนวนจริง 2 ประพจน์นี้นำมาเชื่อมด้วยคำว่าและค่ะ รูท2เป็นจำนวนจริง เป็นจริงค่ะ ลบ1เป็นจำนวนจริง ก็เป็นจริงค่ะ เงื่อนไขของการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงเมื่อทั้งคู่เป็นจริง ซึ่งข้อ 3 ทั้งสองประพจน์นี้เป็นจริง เมื่อนำมาเชื่อมด้วยและผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ ถ้า 1 ไม่ได้เป็นสมาชิกเซตของ 1 และ 2 แล้ว 1 เป็นสับเซตของเซตของ 1 และ 2 2 ประพจน์นี้นำมาเชื่อมกันด้วยคำว่าถ้าแล้ว โดยหลังคำว่าถ้าเป็นประโยคที่เป็นเหตุ ซึ่งมีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ เพราะว่า 1 เป็นสมาชิกที่อยู่ในเซตของ 1 และ 2 ส่วนประพจน์ที่เป็นผลที่อยู่หลังคำว่าแล้ว มีค่าเป็นเท็จค่ะ เนื่องจาก 1 ไม่ได้เป็นสับเซตของ 1 และ 2 ค่ะ ถ้าเราจะเขียนให้ถูกต้อง เราจะต้องเขียนว่าเซตของ 1 ค่ะ ที่เป็นสับเซตของเซต 1 และ 2 ในเงื่อนไขของการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียว คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ซึ่งในข้อ 4 เป็นถ้าเท็จแล้วเท็จ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ รูท2เป็นจำนวนตรรกยะและไม่ใช่จำนวนจริง ทั้งสองประพจน์นี้เชื่อมด้วยคำว่าและค่ะ รูท2เป็นจำนวนตรรกยะ มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ เพราะว่ารูท2เป็นจำนวนอตรรกยะ เป็นทศนิยมที่ไม่มีจุดสิ้นสุด รูท2ไม่ใช่จำนวนจริง เป็นเท็จค่ะ เมื่อนำมาเชื่อมด้วยและค่ะ จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าจะเป็นจริงกรณีที่ทั้งสองอันเป็นจริง นอกนั้นเป็นเท็จหมด เมื่อเท็จมาและกับเท็จจึงเป็นเท็จค่ะ ถ้า 2 เป็นหรมของ 4 และ 6 ก็ต่อเมื่อ 2 หาร 4 บวก 6 ไม่ลงตัว 2 ประพจน์นี้นำมาเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อค่ะ 2 เป็นหรมของ 4 และ 6 ประพจน์นี้เป็นจริงค่ะ 2 หาร 4 บวก 6 ไม่ลงตัว 4 บวก 6 ก็คือ 10 ซึ่ง 2 หาร 10 ลงตัวค่ะ ประพจน์นี้จึงเป็นเท็จ ในการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อจะเป็นจริง 2 กรณีค่ะ คือเป็นจริงทั้งคู่กับเป็นเท็จทั้งคู่ แต่ในข้อ 6 ค่ะ มีอันนึงเป็นจริง อันนึงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จึงเป็นเท็จค่ะ ถ้า 3 เป็นจำนวนคี่ แล้ว 3 ยกกำลังสองจะเป็นจำนวนคี่ 2 ประพจน์นี้เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วค่ะ 3 เป็นจำนวนคี่เป็นจริง 3 ยกกำลังสองได้ 9 เป็นจำนวนคี่ก็เป็นจริง ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือถ้าจริงแล้วเท็จ แต่ในข้อนี้เป็นถ้าจริงแล้วจริง เพราะฉะนั้นจึงเป็นจริงค่ะ รูท2เป็นจำนวนจริงหรือจำนวนอตรรกยะ 2 ประพจน์นี้เชื่อมด้วยคำว่าหรือค่ะ รูท2เป็นจำนวนจริง ข้อความนี้เป็นจริงค่ะ รูท2เป็นจำนวนอตรรกยะ ข้อความนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน นำมาเชื่อมด้วยคำว่าหรือค่ะ เมื่อเชื่อมด้วยคำว่าหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียว คือเท็จหรือเท็จค่ะ แต่ข้อนี้เป็นจริงกับจริง เพราะฉะนั้นจึงเป็นจริงค่ะ 13 เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ต่อเมื่อ 13 มีตัวประกอบคือ 1 กับ 13 ข้อนี้นำมาเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อค่ะ 13 เป็นจำนวนเฉพาะ ข้อความนี้เป็นจริง 13 มีตัวประกอบคือ 1 กับ 13 ข้อความนี้ก็จริงค่ะ เงื่อนไขการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมีอยู่ว่าจะเป็นจริง 2 กรณีเท่านั้น คือเป็นจริงทั้งคู่กับเป็นเท็จทั้งคู่ ซึ่งข้อนี้เป็นจริงทั้งคู่ ผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ ถ้าเซตของ 3 เป็นสับเซตของเซตที่มีสมาชิกเป็น 3 และ 4 แล้ว 3 ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซตที่มีสมาชิกเป็น 3 และ 4 ข้อนี้นำมาเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วค่ะ โดยเซตของ 3 เป็นสับเซตของ 3 และ 4 ประโยคนี้เป็นจริงค่ะ 3 ไม่ใช่สมาชิกของเซตที่มีสมาชิกเป็น 3 กับ 4 ข้อความนี้เป็นเท็จค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือ ถ้าจริงแล้วเท็จ ซึ่งในข้อนี้เป็นถ้าจริงแล้วเท็จ ดังนั้นผลลัพธ์จึงเป็นเท็จค่ะ 2 บวก 6 บวก 4 เท่ากับ 12 หรือ 12 เท่ากับ 2 คูณ 5 บวก 2 ประพจน์นี้นำมาเชื่อมกันด้วยคำว่าหรือค่ะ ซึ่ง 2 บวก 6 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ข้อความนี้เป็นจริงค่ะ 2 คูณ 5 ได้ 10 ค่ะ 10 บวก 2 เป็น 12 ข้อความนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน ในการเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียว คือเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ นอกนั้นเป็นจริงทั้งหมด ซึ่งในข้อนี้เป็นจริงทั้งคู่ ผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ ถ้าแมงมุมเป็นแมลง แล้วแมงมุมต้องมี 6 ขา ข้อนี้เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วค่ะ แมงมุมเป็นแมลง ข้อความนี้เป็นเท็จค่ะ เพราะว่าแมงมุมไม่ใช่แมลง แมงมุมต้องมี 6 ขา ข้อความนี้ก็เป็นเท็จค่ะ เพราะแมงมุมมี 8 ขา กรณีที่เชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียว คือถ้าจริงแล้วเท็จ แต่ในที่นี้เป็นเท็จทั้งคู่ ผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ งูเห่าและงูจงอางเป็นสัตว์มีพิษ สองประโยคนี้เชื่อมด้วยคำว่าและค่ะ งูเห่าเป็นสัตว์มีพิษเป็นจริง งูจงอางเป็นสัตว์มีพิษก็เป็นจริง ในการเชื่อมด้วยและจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าจะเป็นจริงเมื่อเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ ข้อนี้เป็นจริงทั้งคู่ ผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ โลมาหรือคนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อนี้เชื่อมด้วยคำว่าหรือค่ะ โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นจริงค่ะ คนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เป็นจริง เงื่อนไขของการเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียว คือต้องเป็นเท็จทั้งคู่ ในที่นี้เป็นจริงทั้งคู่ ผลลัพธ์จึงเป็นจริงค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ